แขนบางหิ่งพุ่นล่ะแต่หูความมาซื้อลอตเตอรี่เป็นพุ่นละ
ครับผม
บ่เคยถือจักเทื่อ
ครับ
ค่ะ
ถืออยู่สองตัวสามตัวนี่ถือ
ครับ ครับพ่อ
อ่า
ครับ
บาดนี้ก็เลยอ่าตอนแรกน่ะบ่นิ่งเอ้ามีคนต่อยอดอีกผมก็อ่ะหยุดไปก่อน
ครับ
อ่าบาดนี้นิ่งแล้วบาดเนี่ยทั้งมคทายกทั้งวัดเพิ่นเลยประกาศ
ครับ
ยอดที่ได้เงินในวันนี้ก็ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าบาท
โอ
ในนัดขึ้น
้
ครับ
ไปเอาไอ้แปลนศาลา
ก็เลยออกมาเป็นอย่างเจ็ด
ครับ
แปลนศาลาที่
สี่ศูนย์ห้าแม่นว่า
ครับ
ในพ่อประธานมาที่พ่อไว้
ค่ะ
<laughs> เจ็ดสี่ศูนย์ห้าผมก็แต่ในใจผมเนี่ยผม
แน่ ฮะ
เซฟไว้แล้วนะอ่าผมเก็บไว้ใน
ครับพ่อ
memory card ผมแล้วผมกับฟ้าวลงมาบ้านเพราะว่าโทรศัพท์มันบ่มี
ครับ
Wi-Fi อยู่บ้านมี Wi-Fi
ครับผม
เขาเบิ่งกันนะเขาฉลาดผ่านกันนะหาเบิ่ง
ครับ
เอ๊ะเอามีสี่ศูนย์ห้ามีผมบ่ได้ห่วงเลขข้างหน้าเลยครับ
เอ้า พ่อเขาไปซื้อในไอ้กองฉลากพลัดเองหรือเปล่าพ่อ
ของของฉลากผ่านของเสียน็อตเพิ่นนี่แหละครับน็อต
โอ้เขา อ่าครับพ่อ
น็อตเฟอร์รารี่เพิ่นนี่แหละ
ครับผมโอ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วใบ้นี้เข้าไปเอ้ามีสามใบอ่ะจิ้มปั๊บเลยหยิบใส่ตะกร้าแม่นว่าล่ะ
ครับ มีสี่ศูนย์ห้าพอดีแม่นบ่พ่อ
อ๋อค่ะ
แม่นมันมีสามใบจริงๆครับมีห้าใบผมก็กดห้าใบผมคนมักมัก้ซื้อนะครับ
ครับ โอ ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
ใบนี้พอกดเข้าไปแล้วอ่าผมก็อ่าจ่ายเงินเพิ่น
ครับ
อ่าเรียบร้อยใบก็เลยอ่าเอาละมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ละผมว่าก็เลยมาหาต่อกันก็เลยที่มาของมันนี่
พ่อ ครับ แล้วพ่อก็เลยมาหาต่ออยู่นี่
หาต่อซื้อแล้วละลอตเตอรี่นั่นซื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยไปพอฟิล์มหาต่อสั่งขึ้นผาท่องไปเอาต่อมาได้ห้างหนึ่ง
ครับ
นะเอากลางเว้นนี่แหละแต่ว่าผมผมใส่สูทนะผมบ่จูดนะผม
ครับผม ครับ
ค่ะ
บ่ผมสิบ่ใส่ไฟผมซื้อสูทไว้อยู่ซื้อเอา
ครับ
ค่ะ
ต่อครับ
ครับพ่อ
มาแล้วก็มาเอ้ยเห็นผ้าตากแดดว่าซั่น
ครับ
ก็คือจังว่าแหละว่าโอ้เป็นตะลุตัวนี่ผู้ใดมาสร้างนี่บ่แล้วจักเทื่อผมว่า
ครับ
สาธุเด้อผมว่าจังซี่ว่าผมย่างเข้าเมื่อกี้นี่ยังขนลุกยาบเด้
ครับพ่อ
ฮะสาธุเด้อให้ถึกเนี่ยว่าซั่น
ครับ
ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพอไอ้ฟิล์มว่าโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะข้างหน้า
ครับ โอ้
<chuckles>
เสาก็หักแล้วเพิ่นน่ะเอ็นจะผู้ใดมาเฮ็ดครับ
ครับ
ยกใหม่เด่น
ครับครับ
ค่ะ
อืม
มานี่มายกขึ้นใหม่นี่
บ่แม่นไอ้ไส้บ่เราเป็นผู้ดูแลตรงจุดนี้
โอ้ ครับ
มานี่ตะกี้บ่มีหยังอะมายกขึ้นใหม่
ครับ
โอ้พ่อ
ก็เลยบอกว่าเออ
ได้ปัจจัยมากก็มาซื้อเทคานใหม่เขาเจ้าบ่เทคาน
ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด้อสิมามุงหลังคาให้
เสามันล่มก็เลยมายกขึ้นใหม่ให้
ครับ
จังได๋ก็สร้างสิบ่ให้ตากแดดผมว่าจังซี่
ครับโอ
ค่ะอืม
อ่า
้
ผมเลยบอกว่าถึงจังได๋ก็สร้างหกล้านก็สิให้หนึ่งล้านเอาไว้ใช้ภายในครอบครัวกับลูกกับเต้าจังซี่ห้าล้านก็พอแล้ว
เนาะครับ ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นี่คือคำคำขอพรจากเพิ่นน่ะนะ
อืม
ค่ะพ่อ
แต่เลขน่ะซื้อมาแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยบ่คือจังได้เห็นนี่แหละ
ได้มาจากยอดผ้าป่าติ
ครับ
ยอดผ้าป่าวัด
ค่ะพ่อ
พ่อ
ภูค้อครับ
วัดภูค้อค่ะ
เอา งวดนี้มีตัวมักไปพ่อเพื่อผู้เพิ่นอยากจะ
เข้าพรรษายอด
<laughs> อยากจะได้เลขเด็ดน้ำ
โอ้
บาดที่นี่เอ๊ะต่อมากระเป๋าเงินเฮาไปใส่ยักลุง
พ่อครับ ครับ อ่าเอาพ่อ
อืม
เป๋าตังค์ไปใส่ตัวมากในใจผมดอกละว่าผมก็เป๋าเงินมีบ่เมื่อนู้น
อ่า
ไม่มี
เมื่อนั้นไปคืนวัดไปทำบุญก็เงินเฮีย
ครับ ครับ
แบ่งร้อยเฮียบาดนี้เฮียจังได๋ก็บ่ปิวออกจากรถ
ครับ
ค่ะ
ผมเลยยามกลับบ่เอาอยู่ท้ายรถเจ้าของหั่นน่ะ
ครับ
ผมเลยบ่ใช่เด้เงินแบงค์ร้อยแบงค์ผมเก็บ้ไว้ในกระเป๋าอยู่ผมมักคนเป็นคนมักเสี่ยงจังซี่นะความฝัน
โอ ครับพ่อ
ค่ะ
บ่มีดอก
ค่ะ
ไม่มันอยู่ในโทรศัพท์
มักจาก
อืม
โอ้ในโทรศัพท์โทษอันนี้ไว้ในโทรศัพท์อยู่
โอ้ นี่ครับผม
ฝากแฟนเพจเพิ่นเบิ่งนำบ่เพจ
ครับ
ค่ะ
ของภายใดบ้าวเฒ่าอะเด้
ช่องบ่าวเฒ่าครับ
ค่ะ
อ๋อผมเคยเห็นอยู่เนี่ย
ครับพ่อบ่าวเฒ่า
ผมเคยเห็นน่ะนะ
บ่าวเฒ่า channel พ่อกับบ่าวเฒ่าน้ำโชคครับผม
เออๆ
ค่ะ
อ๋อครับๆนี่นี่บ่ใช่เลยเงินแบงค์ร้อยนี่
ครับ นี่ครับ เอามีเลขนี่นี่บ่
อ๋อค่ะ
มีมีครับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้ออย่าสิไปอันนี้ครับเนาะอย่า
พ่อ ครับ อ่า แมนพ่อแมน
ค่ะพ่อ
อย่าไปหักโหมคือคือผมบ่ได้ฝันดอกแต่เงินเนี่ย
ครับ ครับ
หล่นออกจากกระเป๋าผมเป็นหยังจังบ่ปลิวออกจากรถเฉยๆครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเก็บมาผมก็เลย
อืม
เป็นบุญมาฮอดมันเป็น
เหน็บไว้ในโทรศัพท์
ครับ
ซั่นเนาะ
ก็บ่ใช้นี่ฮะ
ครับ
เหน็บโอ๊ยตายแล้วแบงค์อีหยังอ๋อเป็นเลขเท่าไหร่เบิ่งไปหยัง
แบงค์ร้อยค่ะ
ครับพ่อ
ตาดีผมต้องใช้เป็นตา
โอ
โอ้
้
ห้าเจ็ดแปดค่ะพ่อ
ห้าเจ็ดแปด
เออ
ครับผม
ก็เบิ่งไว้ไว้ซื่อครับ
อืม
ครับ
ก็บ่ได้บ่ได้ว่าที่อันนี้กันเนาะ
โอ้
นะพ่อเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าผมดวงดีแล้วพาพี่น้องเสียเงินเสียทองเด้บ่แม่นเด้
ค่ะ
<laughs>
ฮะ
เอา
ครับผม
ขอเบิ่งหน่อยค่ะพ่อ
แล้วพ่อ
ครับเบิ่งได้ครับ
ค่ะ
แล้วพ่อมักตัวไหนงวดนี้มีตัวมักไว้
บ่ทันมีตัวมักครับ
ครับแต่ว่าคือว่า
เป็นความเชื่อส่วน
ใบนี้
เป็นความเชื่อส่วน
บุคคลเนาะค่ะ
มันพ่อ
บุคคลครับส่วนบุคคล
ค่ะ
ครับ
อืม
ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะพ่อเพิ่นเฮ็ดเงินหล่นไว้
ห้าเจ็ดแปด
เออ
อ่า
ค่ะ
เงินหล่นมาในท้ายรถเป็นหยังจังบ่ปลิวออกผมว่าจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ปกติรถน่ะเราขับเร็วๆมันก็ปลิวออกโดยท้ายรถแม่นบ่คั่น
ครับ เอา
ค่ะ
เลขอย่างที่พ่อว่าหาหาซีเลขเลขรถเลขอย่างครับ
โอ้ๆๆเลขผ้าตากแดดไปถ่ายได้เลยครับอยู่นั่น
เลขพาตะแดด
อ๋อ ค่ะ
เออเป็นพศเพิ่นไอ้เสี่ยน็อตเพิ่นมาถ่ายทำแล้ว
พศ ครับ
เพิ่นก็คงในเพจเพิ่นคงอาจจะเห็น
หาหา
ค่ะ
แต่ก่อนเจ้าสิกลับบ้านหรือจั่งใดอั่นอิหยังห้าห้าสี่บ่อิหยังพศ
หาซีบ่พ่อ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ห้าสิบสี่
เออห้าสิบสี่เนาะผมเลยจำไว้ได้ว่าห้าห้าสี่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ่ายได้ผมก็ถ่ายรูปไว้หลายหลายหลายช็อตแล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
นี่
อืม
ครับพ่อว่าครับนี่แบ่งนี้ล้นเนาะพ่อเนาะ
หล่นแต่บ่ปลิวออกจากรถผม
ล้นเสียตาบ่บ่ปิวออกจากรถครับสามตัวท้ายห้าเจ็ดแปดเป็นเลขงามครับพี่น้องครับแต่ก็เลขพระพุทธรูป
อืม พระพุทธรูปอะเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอ่า
ครับพ่ออ่า
บ่าวเฒ่าจั่งค่อยไป
ครับผมครับ
ไปเบิ่งเอาอยู่พู้นครับ
เอาท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผมพ่อผู้เพิ่นผู้ที่เพิ่นดวงดีถูกสิบแปดล้านเนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมครับงวดสี่ศูนย์ห้า
ค่ะ ค่ะ
นี่
ครับผม
อันนี้เด้อ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อันไทบ้านเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เขาเจ้าเอาตามแปลนแบบนี้
ครับผมอ๋อ
ครับ
แปลนแบบนี้นี่มา
เอาขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับผมครับผมต้อง
ค่ะ
ครับขอบคุณพ่อ
ต้องเดินทางไปอีกอีก
ครับพ่อ
ค่ะ
สองวัดหรือสองวัดเนาะ
ครับนี่แหละครับ
ประมาณก็จะเบิด
สองวัดอ๋อ
ผม
แล้วครับ
ค่ะ
ครับคุณ
ค่ะ
เดินมาแต่วานนี่ครับ
พ่อคุณพ่อยังก่อนครับคุณพ่อยังครับ
อ่าวิชัยมงแก้วเขาเอิ้นน่ะพ่อใหญ่หำพ่อใหญ่หำมาแหละ
พ่อใหญ่หำพ่อวิชัยนะครับเนาะ
อ๋อค่ะ พ่อวิชัย
อ่า
ครับเอา
เออ
ค่ะ
พ่อเพิ่นนี่แหละครับ
หำคือเฉลิมพลมรคำเนี่ยขอตัว
ค่ะ
ครับผม
แล้วครับครับ
ครับ
ค่ะ
ผมครับ
พ่อขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เด้อครับพ่อมาแบ่งรุ่นแล้วก็บ่หายปีใสห้าเจ็ดแปดครับแล้วก็เลขพระพุทธรูปห้าสี่เนาะพ่อห้าห้าสี่หรือสองห้าสี่พ่อ
ห้าห้าสี่
สองห้าห้าสี่บอกไปถ่ายไป
ห้า สอง
ค่ะ
ถ่ายเบิ่งเบิ่งได้ครับผมก็ลืม
ห้าห้าสี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะพ่อ
ลาเด้อค่ะ
กราบแล้วกราบแล้ว
เพราะว่าจะได้ไปต่อ
ครับ
ครับผม
อีกอยู่
ยังอีกสองวัดครับ
โอ้ พอกันคลิปหน้าครับผมผู้โชคดีสิบแปดล้านเนาะครับเนาะครับ
อย่าล่า
ก็ตั้งเองเนาะข้าวตากแดด
วัด <laughs> พ่อตั้งเองมาครับผม
สอง
ครับนี่ครับผม
เออว่าพระตากแดดซื่อๆเพราะมันตากแดดหลายปีแล้ว
ครับพอตั้ง อ่าพาตักแดดครับ
ครับผม
วัดถ้ำลำไยด้วยครับท่านผู้ชมครับปู่สายเขมรครับพี่น้อง
ครับ
เอาครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็พ่อบริจาคให้หนึ่งล้านบาทเนาะค่ะ
ครับผมก็
พ่อ
ค่ะ
จะสร้างสร้างศาลานี่เลย
แมนครับ
ศาลา
บ่พ่อ
แมนแมนใช่ครับ
หลังคา
หลังคา
ค่ะ
ครับครับ
ครับผม
ขอจะให้ตากแดดอีกนะ
อ่าบ่ให้พระเพิ่น
อืม
แค่นั้น
ตากแดดเนาะพ่อเนาะพระประธานครับ
ครับ
ค่ะ นั่นบ่ค่ะอันที่ว่าห้าห้าสี่นั่น
เอาใส่พ่อ
เออของเสียนอดเพิ่นดอกครับ
บ่ค่ะพ่อ
ครับ
เบิ่งเบิ่งเอา
โอ้
โอ
เสียนอดเพิ่นข้ามหมู่
้
ค่ะ
เว้าครับ
ครับผม
เลขงวดต่อไปตัวนี้เด้อว่าซั่นเสียนอดเพิ่นอันนี้เลยครับ
ห้าห้าสี่ ครับพ่อครับ
ค่ะ
ผมครับ
ครับ
เสียเนาะ
ก็นี่นะครับ แนวทางของพ่อใหญ่หำหรือลุงหำเนาะครับ หรือลุงคุณลุงวิชัยเนาะครับ ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนาะครับ เพิ่นได้มาเอ่อขอเนาะครับ ขอโชคขอลาภกับพระตากแดดเนาะครับ ที่เพิ่นตั้งว่าเนาะครับที่ลุงหำเพิ่นตั้งว่าพระตากแดดเนาะครับ แต่ว่านี่คือวัดถ้ำลำไยเนาะครับ ที่ปู่สายเขมรเพิ่นนะครับจำพรรษาอยู่เนาะครับอืมนั่นนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับได้ชมคลิปนี้ก็เอาไปเป็นอ่าแนวทางพิจารณาเนาะครับ เพื่อเพิ่นสิบอกบุญมาอีกที่หนึ่งครับ เพราะว่าลุงหำนี่เราสิสร้างเนาะครับ หลังคาให้กับพระตากแดดหรือวัดถ้ำลำไยนี่แหละครับเพิ่นสิสร้างเนาะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม